สวัสดีคุณผู้ฟังและน้องๆเยาวชนที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ นิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับคุณผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ พร้อมทั้งได้นำเรื่องเล่านะคะที่จะสามารถเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับน้องๆเยาวชนที่น่ารักได้เป็นอย่างดีในเรื่องราวของกฎแห่งกรรมนะคะ ผลแห่งการกระทำของคนเราทุกๆคนที่จะต้องได้รับไม่ว่าเขาจะทำดีหรือว่าทำชั่วก็ตาม ผลแห่งกรรมนั้น จะมีความเที่ยงตรงเสมอนะคะ และนิทานกฎแห่งกรรมวันนี้นะคะจะเป็นเรื่องเล่า ของผู้ที่ทำกรรม ต่อผู้ที่มีพระคุณ มันจะมีผลรุนแรงหรือไม่อย่างไร ลองฟังเรื่องราวนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้ดูนะคะผลกรรมที่เขาได้รับมันรุนแรงเหลือเกิน ภายในห้องเล็กๆในโรงแรมแห่งหนึ่ง นายวิบูลย์ผู้จัดการ กำลังก้มหน้าอ่านเอกสารในมือ ประวัติการทำงานสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็ใบสมัครงาน เอกสารมีสองชุด สำหรับคนสองคนที่นั่งอยู่ตรงหน้าเขา คนหนึ่ง เป็นหญิงหน้าตาผิวพรรณสะสวย ถ้าดูแค่รูปลักษณ์ภายนอกก็แทบจะไม่รู้เลยว่า อายุได้ปาเข้าไปสามสิบหกปีแล้ว ส่วนอีกคนเป็นเด็กหนุ่ม อายุเพียงยี่สิบปี ทั้งสองมาด้วยกัน และก็พอจะรู้ว่า ทั้งสองมีความสัมพันธ์กันแบบไหน สังเกตได้จากท่าทีที่ปฏิบัติต่อกัน ฝ่ายหญิง ระบุตำแหน่งที่ต้องการในใบสมัครว่า นักร้อง ส่วนฝ่ายชาย ระบุเพียงพนักงานทั่วไป นิพาใช่ไหม ค่ะ เธอยิ้มอย่างคิดว่ามีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่จะทำได้ ปกติอะทางเราจะรับเฉพาะนักร้องสาวๆเท่านั้นนะ ยังไม่เคยรับคนไหนอายุเท่าเธอสักคน เขาเว้นระยะ นิพาใจแป้วเสียขวัญ คิดในใจว่าสงสัยคงจะพลาดอีกแล้ว แต่เอาเถอะดูจากหน้าตาเธอก็ยังสะสวย ฉันจะรับไว้ก็ได้แต่จะต้องร้องเพลงให้ฉันฟังสักเพลงสองเพลงนะ ถ้าเสียงดีจริงก็เริ่มงานกันได้ นิพาถอนหายใจเฮือกใหญ่ โล่งใจไปเปลาะหนึ่ง เธอค่อนข้างมั่นใจว่า ถ้าเขายอมฟังเสียงมากกว่าสนใจเรื่องอายุของเธอแล้วแล้วก็ โอกาสได้ทำงานมีมากทีเดียว ผ่านไปเพียงสองเพลง นายวิบูลย์ก็ปรบมือให้ บอกพอแล้ว แล้วก็ตอบตกลง แต่สำหรับน้องกฤษนะนะ ฉันเห็นจะต้องติดปัญหาเรื่องกฎระเบียบของที่นี่นะ กฤษยังคงนั่งนิ่ง สีหน้าเรียบเฉย เพราะเขาไม่ได้ใคร่อยากทำงานทำการอะไรนัก ทำก็ได้ ไม่ทำก็ได้ แต่นิพานั้นใจฟีบลงอีกครั้ง ความกังวลได้ผุดขึ้นกลางใจ ถ้าเขาไม่ได้งาน ภาระทั้งหมดก็จะต้องตกเป็นของเธอ แน่นอน รายได้จากการร้องเพลง แล้วก็ทิปจากแขก ก็เพียงพอสำหรับเธอและเขาไว้ใช้จ่ายในแต่ละเดือน ถ้าไม่เผอิญว่า เธอจะต้องส่งเสียลูกสาววัยสิบขวบ ที่ฝากยายเลี้ยงดูอยู่ที่จังหวัดอุดรธานี ช่วยหน่อยไม่ได้หรือคะ เธอได้อ้อนวอนชายหัวล้านอยู่ตรงหน้า จากแววตาเธอพอจะมองเห็นความเมตตาอยู่บ้าง ความจริงฉันก็อยากรับนะ แต่ฉันเกรงว่ามันจะมีปัญหาในภายหลังอ่ะ เธอร้องเพลงมานานก็พอจะรู้ไม่ใช่หรือไงว่า งานกลางคืนน่ะมันเป็นยังไง ค่ะ แต่พารับประกันเลยนะคะ เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด นายวิบูลย์ได้เอานิ้วเคาะโต๊ะ ครุ่นคิด ภาพของแขกที่มาเที่ยวเกี้ยวพาราสีลวนลามพนักงานในร้าน มันเป็นสิ่งที่เขาเห็นจนชินตา แล้วก็นึกภาพออกเลยว่า ถ้าเด็กในร้านมีความสัมพันธ์กันอย่างผัวเมียแล้วล่ะก็ มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ตั้งแต่แง่งอนกัน จะไม่มีสมาธิทำงานของตัวเอง กระทบกระทั่งกัน หรืออาจจะทะเลาะวิวาทกับแขก เพราะความหึงหวงก็เป็นได้ เขาได้มองหน้าทั้งสองคน แล้วก็กล่าวขึ้นในที่สุด เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมจะฝากน้องเขากับเพื่อนผมอ่ะ ที่เขาเปิดร้านอาหารอยู่เหมือนกัน นิพายิ้มออก รีบสะกิดให้กริดยกมือขอบคุณ เออ แต่ว่าผมอ่ะ ยังไม่ได้รับปากนะ จะต้องลองคุยกับเพื่อนผมอีกที หนึ่งเดือนเต็มๆ ที่นิพาร้องเพลงอยู่ที่นี่ นิพามีความสุขมากทีเดียว โรงแรมแห่งนี้ ถึงจะมีลูกค้าไม่มากเท่าร้านที่เคยทำในกรุงเทพ หากโรงแรมนี้ก็ไม่เคยว่างเว้นลูกค้าเลย จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นครอบครัว แล้วก็เป็นหมู่คณะเข้าพัก ตลอดจนห้องอาหารของโรงแรมแห่งนี้ จะมีสีสันสนุกกันทุกคืน ผู้จัดการก็นิสัยดีมากๆ ได้ปฏิบัติกับลูกน้องทุกคน เหมือนกับเป็นคนภายในครอบครัวเดียวกัน อยู่กันอย่างพี่อย่างน้อง ฝ่ายด้านกริด ผัวเด็กของเธอ ก็ได้งานทำที่ร้านอาหารกึ่งรีสอร์ทที่อยู่ไม่ไกลกันนัก ตอนแรกเธอกังวลอยู่บ้าง ว่าเขาอาจจะไม่ชอบงานที่นั่น แต่ผ่านมาหนึ่งเดือนแล้ว เธอก็เบาใจไปมาก กริดไม่มีทีท่าว่าจะเบื่องานหรือไม่อยากทำเลย แต่นั่นเป็นเพราะนิพาไม่เคยรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของเขา ที่ซ่อนอยู่บนใบหน้าเปื้อนยิ้ม ความจริงกริดเบื่อไอ้รีสอร์ทแห่งนี้จะตาย เขาอยากจะไปให้พ้นๆด้วยซ้ำ เขาเบื่อที่จะต้องมาปฏิบัติรับใช้พวกคนรวยๆ ที่คอยจิกใช้เขาอย่างกับทาสอะไรนิดหน่อยก็ไม่พอใจ จะฟ้องผู้จัดการท่าเดียว คนรวยๆพวกนี้ทำตัวแย่ๆกับคนอื่น ขณะเดียวกันกลับต้องการได้รับการปฏิบัติอย่างราชา หากเขาไม่สนิทกับอเนกซะก่อน เขาคงจะไปจากที่นี่แล้ว อเนกได้บอกเขาในวันหนึ่งว่า ที่นี่จะเป็นอนาคตของเพื่อนรุ่นเดียวกันหลายคนแล้ว เขาฟังตอนแรกก็ไม่เข้าใจ จนกระทั่งอเนก ได้ขยายความให้ฟังว่า เพื่อนหลายคน มีคนรับไปเลี้ยงสบายไปแล้ว ส่วนใหญ่คนที่มารับจะเป็นคนมีอายุ มีทั้งหญิงและชาย จะมีบ้านมีรถมีเงินใช้ และตัวเขาเองก็กำลังรอโอกาสนั้นอยู่เหมือนกัน เพียงแต่หน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอกาสจึงมาถึงช้า กริดหูผึ่งสนใจขึ้นมาทันที พักหลัง นิพารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลง กริดมักกลับบ้านไม่ตรงเวลา แล้วก็จะมีกลิ่นเหล้า แล้วก็กลิ่นน้ำหอมติดตัวมาแทบทุกวัน เมื่อวันก่อนก็กลับเกือบสว่าง บอกว่าไปงานวันเกิดเพื่อนที่ร้าน เธอสอบถามอะไรหน่อย ก็จะทำท่าหงุดหงิดใส่ สิ่งดีๆ สิ่งที่เธอเคยประทับใจตอนแรกเมื่อเริ่มคบกันนั้น เคยมีคำพูดหวานๆ การเอาใจใส่ ก็เหือดหายไปจนหมดสิ้น จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา จนอายุล่วงเข้ากลางคน บอกได้ว่า เขามีอื่นแน่ๆ แต่กับใครเป็นสิ่งที่เธอต้องรู้ให้ได้ เธอได้ขอร้องผู้จัดการให้เรียบๆเคียงๆถามเพื่อนให้หน่อย ว่ากริดเป็นยังไงบ้าง แต่ผ่านไปสองวัน ผู้จัดการก็เดินผ่านเธอหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้บอกอะไรเลย คงจะลืมหรือว่ายังไม่ได้ถามเพื่อนก็ไม่แน่ใจ ครั้นจะอ้าปากถาม ก็ติดคำว่าเกรงใจ การทำงานพักนี้ของเธอจึงไม่มีสมาธินัก ร้องเพลงผิดคีย์สองครั้งแล้ววันนี้ และเพียงสามทุ่ม เธอก็ขอลากลับบ้าน อ้างว่ารู้สึกไม่สบายปวดหัว พอกลับถึงห้อง เธอนั่งคิดอะไรต่อมีอะไรวุ่นวายในหัวไปหมด และเรื่องที่คิดมันก็เป็นเรื่องของกฤษแทบทั้งสิ้น เธอนึกภาพวันแรกที่ได้เห็นเด็กหนุ่มผอมๆ เสื้อผ้ามอมแมมสกปรก เดินเข้ามาในร้าน เข้ามาขอทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟ ได้ยกมือไหว้คนโน้นคนนี้ แต่แทนที่จะได้งาน กลับโดนไล่ตะเพิดให้พ้นร้าน เธอคิดว่าเด็กคนนี้คงเตลิดไปแล้ว แต่ก็ปรากฏว่า ตอนที่เธอพักเบรก เธอได้ออกมายืนหน้าร้าน เขาก็ยังคงนั่งอยู่ริมทางเท้า เมื่อเขาเห็นเธอ เขาก็เดินเข้ามาหา เธอก้าวถอยหลังเพื่อระวังตัว กริด เด็กหนุ่มคนนั้นก็ได้พูดกับเธอว่า พี่สาว พี่สาวช่วยผมหน่อยสิ น้ำเสียงเขาระโหยพอๆกับหน้าตา ซึ่งข้าวก็คงไม่ได้ตกถึงท้องมาเป็นวันหรือว่าหลายวันแล้ว ต้องการเงินหรือไง ฉันไม่มีให้หรอกนะ ฉันไม่ได้พกเงิน เปล่าครับ ผมน่ะอยากจะหางานทำที่ร้านนี้นะพี่ แววตาเขาดูจริงจัง ตรงกับคำพูด นิพามองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า จริงๆนะพี่ ผมต้องการงานทำ มองอย่างละเอียดแล้ว เธอเริ่มมั่นใจว่าเด็กคนนี้ คงไม่ใช่พวกขี้ยาแน่ หากเพียงมอมแมมไปบ้างเท่านั้น คงกระเซาะกระเซิงมาจากที่ไหนสักแห่ง ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ละ ก็เขาไม่รับเธอแล้วไม่ใช่หรือไง เธอยินดีสนทนากับเขาต่อ ครับ เด็กหนุ่มก้มหน้าตอบเศร้าๆ อ้าว แล้วทำไมเธอยังไม่ไปอีกล่ะ ลองเดินไปถามร้านอื่นดูสิ เผื่อบางทีเขาจะรับเธอนะ ผมลองมาหลายร้านแล้วครับพี่ แต่ไม่มีใครรับเลยอ่ะ อีกอย่าง เด็กหนุ่มได้ชี้มือไปที่ป้ายรับพนักงานหน้าร้าน ป้ายนั้นได้เขียนว่า รับพนักงานเสิร์ฟสองตำแหน่งที่พักฟรี อ๋อ เธอถึงมั่นใจว่าเขาจะรับ แล้วเธอก็จะได้ทั้งงานทั้งที่พักใช่ไหมล่ะ เด็กหนุ่มพยักหน้าตอบ เธอถอนหายใจยาว แล้วก็ยิ้ม ก็ดูสารรูปเธอสิ เขาถึงไม่รับนี่ล่ะ ก่อนที่เธอจะพูดจบประโยค พนักงานร้านคนหนึ่งก็พรวดพราดออกมา เรียกเธอให้กลับเข้าไปข้างใน ถึงคิวพี่แล้วนะ ตอนนั้น เธอจึงหันหลัง แล้วก็เดินตามเข้าไป แต่ก็ไม่วาย หันมาบอกเด็กหนุ่มว่า งั้น เธออย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวพี่ออกมา คำว่าเดี๋ยวของเธอนั้นผ่านไปเกือบสามสิบนาที เธอจึงออกมาหาเขา แล้วก็พาไปพบเจ้าของร้าน แล้วช่วยพูดให้เขาได้ทำงานที่นั่น เธอช่วยเด็กคนนี้ เพราะเธอเองก็เคยลำบากมาก่อน โดยเฉพาะตอนเธอเลิกกับผัวเก่านั้น เธอจะต้องหอบลูกน้อยออกจากบ้าน ไปขออาศัยบ้านโน้นบ้านนี้ จนท้ายที่สุด เธอก็ต้องหอบลูกกลับไปฝากยายเลี้ยง แล้วจึงเดินทางกลับมาหางานทำที่กรุงเทพต่อ ชีวิตช่วงนั้นลำบากมาก เธอรู้ดี ยามที่คนอื่นลำบาก เธอจึงยื่นมือเข้าไปช่วย เท่าที่เธอจะทำได้ แต่เธอก็ไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยว่า เด็กหนุ่มคนนี้นี่เอง จะได้กลายมาเป็นคู่นอน หรือว่าสามีในอนาคตของเธอ เธอคิดย้อนไปย้อนมาแล้ว ก็ยิ่งใจหาย ถ้าเกิดว่าเขาจากเธอไปจริงๆ บนโต๊ะข้างโซฟา ขณะนี้ได้มีกระป๋องเบียร์ที่เกลี้ยงแล้วไม่ต่ำกว่าครึ่งโหล ที่เขี่ยบุหรี่ก็มีก้นบุหรี่ที่ดับไปแล้วนับยี่สิบมวน นาฬิกาที่ผนังได้บอกเวลาว่าเกือบตีสอง นิพาโซเซลุกขึ้น ในวันนี้ เธอจะขอดูหน้าคนที่มาแย่งกริบไปหน่อย ก่อนที่จะเดินออกจากห้อง เธอจึงหยิบเบียร์อีกสี่กระป๋องใส่ถุง แล้วก็ฉวยไปหยิบมีดปอกผลไม้หลังตู้เย็นติดตัวไปด้วย สิบห้านาทีต่อมา นิพาก็ซุ่มอยู่หลังต้นไม้ใหญ่หน้าปากซอย บรรยากาศรอบตัว มืดสลัวน่ากลัวทีเดียว หากว่าฤทธิ์เบียร์บวกกับอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ภายใน มันทำให้เธอกล้าที่จะมานั่งอยู่ตรงนี้เพียงลำพัง ทั้งที่เป็นเรื่องสุดเสี่ยงต่อชีวิต แต่ยามรถแล่นผ่านมา เธอก็อดสะดุ้งวาบไม่ได้ ขยับตัวไปในเงามืดให้มิดชิดกว่าเดิม เธอไม่อยากคิดเหมือนกันว่า ถ้าพวกโจรผู้ร้ายที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนหาเหยื่อไปตามถนนมาพบเข้า ผลจะลงเอยเช่นไร เธอเปิดเบียร์อีกกระป๋อง ยกขึ้นดื่ม แล้วก็นั่งรอ เวลาผ่านไปนาทีแล้วนาทีเล่า เขาก็ยังไม่โผล่มา ความง่วงได้ถาถมเข้ามา เบียร์ที่หิ้วมาสี่กระป๋องนั้น ก็หมดเกลี้ยงไปแล้ว ดูนาฬิกาข้อมือ เวลาก็ล่วงเลยไปเกือบตีสี่แล้ว เธอมานั่งบ้าอะไรอยู่ตรงนี้ นิพาคิดกะอีแค่เด็กคนเดียว หาใหม่สิ เสียงเธอโต้ตอบในหัวสมอง แต่ความจริงที่ว่า อายุที่เกือบขึ้นหลักสี่ทำให้เธอไม่กล้าตัดสินใจ ใครจะมาเอา แก่เหนียงยานขนาดนี้ ฉะนั้นมีทางเดียว ต้องอย่าให้ใครมาเอากริบไป อีกพักใหญ่ต่อมา ก็ได้มีรถเก๋งคันหนึ่งแล่นมา เธอหลบวูบเข้าหลังต้นไม้ รถคันนั้นชะลอแล้วก็จอดที่ริมทางเท้า ไม่ไกลจากทางแยกเข้าซอย ประตูด้านซ้ายเปิดออกแล้วก็มีคนเดินลงมา เธอจำได้แทบจะทันที ใช่กริดจริงๆนั่นไง เมื่อมั่นใจว่าใช่ เธอก็พรวดพราดออกมาจากที่ซ่อน ตรงเข้าไปหา ในมือหนึ่งก็ยังถือมีดอยู่ เธอไม่ต้องการทำร้ายเขาเพียงแต่เอามาเพื่อต้องการขู่เขาเท่านั้นแล้วก็ต้องการเอามาขู่อีตัวที่มาแย่งเขาไปจากเธอเท่านั้นเองกริดกำลังยืนเกาะรถ คุยกับคนข้างในพูดเรื่องอะไรบางอย่าง แต่ระหว่างนั้นเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งมาทางด้านหลัง เขาหันควับตามสัญชาตญาณ นิพาได้โผล่มาจากไหนแทบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็ยังพอทันสังเกตเห็น มีดในมือข้างขวาของเธอนั้น มีดปอกผลไม้ยาวเกือบเก้านิ้ว สะท้อนกับแสงไฟนีออนเหนือหัว เขาเอี้ยวตัวหลบอย่างกระทันหัน เสียงผู้หญิงในรถร้องลั่นตื่นตระหนก มันเป็นจังหวะเดียวกัน ที่นิพาพอจะมองผ่านกระจกที่ยังเปิดค้างอยู่เขาไปเห็นหน้าตา คนที่มาแย่งของรักของเธอไป ตอนแรก เธอเข้าใจว่าจะเป็นคนที่ยังสาวกว่าเธอ แต่ที่ไหนได้ แก่คราวยาย อายุอานามน่าจะไม่ต่ำกว่าห้าสิบหรือว่าหกสิบ ความสะสวยแต่งตึงเมื่อเทียบกับเธอแล้วสู้กันไม่ได้แม้สักนิดเดียว สิ่งเดียวที่ทำให้ยายแก่ดูดีกว่าเธอนั้นก็คือ เฟอร์นิเจอร์ที่ประดับอยู่ที่คอหูข้อมือแล้วก็นิ้วเท่านั้น เธอรู้ในบัดนั้นเองว่าทำไม เขาถึงได้ไปกับผู้หญิงคนนั้นกริดหลบฉากแล้วแล้วก็จับข้อมือของนิพาบิดให้มีดนั้นหล่นลงพื้น จะฆ่ากันเลยหรือไง เขาสบโอกาส ฟาดฝ่ามือไม่ยั้ง กระชากจิกหัวของนิพา ดึงขึ้นให้ห่างจากรถ จังหวะเดียวกันเขาก็โบกไม้โบกมือ ให้คู่ขาวัยดึกของเขาขับรถออกไป พอรถวิ่งหายจนพ้นสายตาแล้ว เขาก็ลงมือจัดการกับนิพาด้วยความโมโห เขาไม่คิดมาก่อนเลยว่า เธอถึงกับจะฆ่าเขา ความเป็นแม่พระในสายตาของเขานั้น ได้หายไปหมดในเหตุการณ์วันนั้น นิพารู้ตัวอีกทีตอนที่อยู่โรงพยาบาลแล้ว สอบถามพยาบาลทราบเพียงว่า มีรถแท็กซี่ไปเจอเห็นเธอนอนฟุบอยู่ริมทางเท้า จึงช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาล เธอเห็นสภาพตัวเองในกระจกแล้วแทบจำไม่ได้ หน้าตาบวมปูด ขอบตาเขียว ในตาแตกช้ำ นี่หรือ คือสิ่งที่ได้รับตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมา ที่เธอเคยช่วยเขาให้พ้นจากหุบเหวแห่งความลำบากนั้น หรือแม้กระทั่ง ยอมเป็นของเขา คิดแล้ว นิพาน้ำตาไหลพราก ฝ่ายกฤษ หลังจากวันที่เขาทำร้ายนิพาจนเข้าโรงพยาบาลแล้ว บางแวบ เขาก็รู้สึกผิด แล้วก็นึกสงสารนิพา เขาไม่น่าทำรุนแรงแบบนั้นเลย เขาและเธอน่าจะเลิกรากันด้วยดี แต่ก็อีกนั่นแหละ เธอคิดจะทำร้ายเขาก่อนทำไมเล่า วันเวลาผ่านไป ชีวิตใหม่ที่แสนจะสุขสบาย ทำให้เขาแทบไม่เหลือความทรงจำดีๆที่มีในอดีต เศรษฐีนีที่เอาเขามาเลี้ยง ได้ลงทุนซื้อคอนโดให้เขาอยู่ พร้อมรถยนต์ส่วนตัวให้ขับ งานการก็ไม่ต้องทำ วันๆได้นอนเปิดแอร์เล่นเกมสบายใจ อาทิตย์หนึ่งเศรษฐีนีจะแวะมานอนค้าง ประมาณสองสามครั้งเท่านั้น เพื่อมาตักตวงความสุขทางกามารมณ์จากเด็กหนุ่มจนหนำใจ กริด เด็กหนุ่มวัยเพียงยี่สิบต้นๆได้วาดความฝันเอาไว้อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่หยุดเรียนไปนาน เขาได้เกริ่นกับเธอในวันหนึ่งว่า อยากเรียนต่อเพื่ออนาคต เธอก็ไม่ขัดข้องเพราะว่าเรื่องเงินทอง ที่จะส่งเสียใครสักคนให้เรียนจนจบ ในระดับปริญญานั้นไม่มีปัญหา ขอเพียงแต่ว่า เขาต้องไม่ไปมีผู้หญิงอื่นอย่างเด็ดขาด ถัดจากนั้นไม่กี่วัน ขณะที่กริดนอนดูทีวีอยู่ในห้อง ก็ได้มีเสียงเคาะประตูที่หน้าห้องเขาลุกขึ้นไปเปิด พร้อมกับนึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าทำไมเธอไม่ไขกุญแจห้องเข้ามาเองเหมือนทุกครั้ง พอเปิดประตูเท่านั้นแหละ ก็ได้มีชายแปลกหน้าสามคนพรวดเข้ามา เขาตกใจผงะถอย ปากจะอ้าปากร้อง แต่มันก็ช้ากว่าพายุหมัด ที่มันกระหน่ำใส่ท้องใส่หน้า จนจุกตัวงอ ทรุดลงไปกองกับพื้น เท่านั้นยังไม่พอ พวกมันยังดึงเขาเข้ามาอัดต่อ คนหนึ่งล็อกอีกสองคนอัด สลับหมุนเวียนไปจนเขาหมดสติ พอฟื้นขึ้นมา พร้อมความปวดช้ำไปทั่วร่าง พวกมันก็ทิ้งข้อความสั้นๆว่า ไสหัวไปให้ไกล อย่ามายุ่งกับคุณหญิงท่านอีก มิฉะนั้นจะเจอหนักกว่านี้อ้อแล้วอย่าริอาจแจ้งตำรวจล่ะ ถ้ายังอยากมีลมหายใจ ชีวิตของกฤษ ได้กลับมาซัดเซพเนจรอีกครั้ง เขายังยึดอาชีพเด็กเสิร์ฟตามร้านอาหารแต่ไม่ใช่ที่เดิม มันเป็นบาร์เล็กๆสำหรับชาวสีม่วง แต่ก็ทำได้ไม่นานเพราะเขาไม่นิยมไม้ป่าเดียวกันเขาได้เข้าๆออกๆอีกหลายที่ จนกระทั่งมาจบ ที่บาร์สำหรับผู้หญิงย่านสะพานควาย ทำอยู่ได้ระยะหนึ่ง ก็มีคุณนายคนหนึ่งมาติดแล้วก็รับเลี้ยง แล้วก็เหมือนเดิม เขารับรู้ว่าชีวิตของเขานั้นไม่มั่นคงนัก ฉะนั้นยามที่ฉวยได้ก็ควรรีบฉวย เขาปอกลอกเธอได้มาไม่ใช่น้อยในระยะเวลาสั้นๆแต่โชคก็ไม่ดีสำหรับเขาเสมอไป เมื่อเผอิญว่า ผัวของคุณนาย ที่มีตำแหน่งถึงนายพล ได้สั่งลูกน้องมากระทืบเขา จนพิการขาเสีย ชีวิตของเขา จึงได้ดิ่งหุบเหวแห่งความยากลำบากอีกครั้ง ทุกวันนี้กฤษ ทำได้เพียงนั่งขายลอตเตอรี่ บนรถเข็น ในมุมหนึ่งของห้างสรรพสินค้าอย่างซึมเศร้าเหงาหงอย แล้วก็หมดอาลัยตายอยากในชีวิต บางแวบหนึ่ง เขาก็หวนคิดถึงวันคืนเก่าๆ ที่ได้ถูกพ่อเลี้ยงตะเพิดออกจากบ้าน จนมาพบกับพี่นิพา เขานึกถึงรอยยิ้ม แล้วก็ความปรารถนาดีของเธอในวันแรก ที่พาเขาเข้าไปพบเจ้าของร้านได้มิรู้ลืม นึกถึงคืนที่เขาทำร้าย จนเธอได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วเขา ก็ไม่ลืม ว่าเขาได้ทิ้งเธอไว้ข้างถนน ไม่ได้เหลียวแลเธอเลย ยิ่งคิดกฤษก็ยิ่งเศร้าใจ เขาหยุดคิด แล้วก็เหลือบไปมองขาตัวเอง ที่พิการทั้งสองข้าง จนไม่สามารถเดินเหินได้อย่างปกติ แล้วเขาก็น้ำตาไหล นี่ละมั้ง เวรกรรม ที่เขาได้ทำต่อผู้มีพระคุณ ค่ะจบแล้วนะคะนิทานกฎแห่งกรรมในวันนี้ค่ะน้องๆ น้องๆเห็นไหมคะว่า ผลกรรมที่ชายหนุ่มผู้นี้เขาได้ทำลงไปนะคะ มันก็เป็นผลกรรมที่มาจากความไม่พอเพียงของเขานั่นเองนะคะ ความโลภไม่รู้จักพอ จะนำมาซึ่งความอกตัญญูต่อผู้มีพระคุณนะคะ
ความพอไม่มี ความมีไม่พอทุกอย่าง ดิ้นรนไขว่คว้านคว้าหวัง บนทางกิเลสโลภหลง รถโล กี ยิ่งเสพก็ยิ่งโหยหา เหยื่อโลกรสหวานฉาบทา มายาว่าวุ่นเวียนวง บ้างเบียดเบียนกัน ฆ่าฟันแย่งสิ่งประสงค์ โอ้หนอความโลภโกรธหลง เหมือนไฟไม่เคยอิ่มเชื้อ วัตถุนิยมเหมือนลมโหมไฟไม่ลาม อาจเผาไม่โลกสามไม่เหลือแม้แต่เศษเชื้อ เมื่อสังคม พังพินสิ้นความเอื้อเฟื้อ เชิดชู